สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะทำสาคูแคนตาลูปค่ะ วันนี้ใช้สาคูที่มีสีชมพู ดูอ่อนหวานมากเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่เม็ดสาคูลงไปนะคะ ต้มจนกระทั่งเม็ดสาคูใสค่ะ จากนั้นก็นำไปผ่านน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็กะทินะคะ แล้วก็มาทำในส่วนของแคนตาลูปค่ะ แหม่มลดาใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยในน้ำกะทินะคะ ก่อนเสิร์ฟเรานำน้ำกะทิที่ตั้งไว้จนเย็นแล้วนะคะ มาใส่ในแคนตาลูปและสาคูค่ะ ถ้าชอบทานแบบเย็นก็ใส่ก้อนน้ำแข็งลงไปด้วย ทำขนมง่ายๆทานเองนะคะ ทั้งสะอาดและก็อร่อยนะคะ รสชาติถูกปากของเราด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข รวยๆเฮงๆ สวัสดีค่ะ